และตอนนี้เราก็อยู่ใน Creature of Sonaria เลีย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  ซึ่งมาอัปเดตกิจกรรมอีเตอร์บาร์ที่อัปเดตไปนานแล้วแหละ ตอนนี้ เราได้มาเท่านี้นะ ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าคะแนน แน่น อืม อืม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  ตัวใส่ดีว่า อืมอืมอืม ตัวที่มันโตเร็วๆอ่ะ สามสิบนาทีถือว่าเร็วไหม อันนี้ห้านาที อันนี้คนละตอสเป็นชั่วโมงเลยสองชั่วโมงเนี่ย คนละตอสสองชั่วโมงเลย ไฮโกด หนึ่งชั่วโมง ให้ลิตรตัว หนึ่งชั่วโมงห้านาที ตัวมันเป็นแบบนี้เหรอวะ เลือกแป๊บหนึ่ง เอาตัวนี้ก็ละกัน phugu เอาสร้างดิ เออ เพชรพูดิเดี๋ยวไม่ต้องปรับแต่งอะไรหรอก อืมฝนตก อันสกิลช่วงโจมตีอันนี้ ลบล้างสถานะอันนี้หุ้มเกราะ ไหนเขาลงแบบ ไหนเขาลงโอ้วิ่งเร็วนะ ไปเลยอืม ว่ายน้ำได้ แต่มีออกซิเจน มีหลอดออกซิเจน มีหลอดออกซิเจนอยู่ อืม อืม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  ไปหาที่เหมาะๆแบบ ปุ๊บ ดำน้ำไปเลย เราจะไปที่ไม้กันที่ เราจะไปที่ ชายฝั่งที่ถูกลืมเพราะว่า มันเงียบสงบไม่มีใครมาโจมตี ไม่ค่อยมีคนที่ที่นั่นอะ เมื่อก่อน อ่อนหนองน้ำเนี่ยก็เป็นที่แบบว่า เมื่อก่อนหนองน้ำเป็นที่ที่แบบสงบมากแต่ตอนนี้ อัปเดตมาใหม่ อ่า มัน ให้ให้ให้ หยุด stop มีตัวประโจมตีเฉยเลยลากสถาน ฮะ โอเคโอเคโอเค ที่จู่มีตัวโจมตีเฉยเลย เป็นไรของเอง อืม หนองน้ำก็ดีนะ เอาดอกน้ำดีกว่า ฮะ อะไร เอ่อคืออะไรวะ ไป ไปกันที่หนองน้ำเป้าหมายใหม่คือหนองน้ำ ว่ายน้ำเร็ว อืมเคมีบัฟเอจีสวิมเมอร์ด้วย วิ่ง วิ่งโคตรไว ว่ายน้ำโคตรไว ลูกนี้กดตั้งนานแล้ว เป้าหมายฉันไม่ได้อยู่ที่ภูเขาแต่อยู่ที่หนองน้ำน้ำอยู่ที่หนองน้ำ ไปกันเลย ถึงยังวะ งาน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  งาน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  นั่นคืออะไรอ่ะอ๋อหนองน้ำถึงหนองน้ำแล้ว เยี่ย ปัง เกลือจนต้นการจนจนต้นไม้เต็มเต็มเลย หกนาทีเดียว เพิ่งอายุสิบห้าเอง ที่ที่เราต้องการที่จะอยู่แป๊บเดียวกำลังอันนี้อยู่ ที่นี่มีไข่ช็อกโกแลตให้เก็บด้วยล่ะ มีตะกร้าไว้ใส่ไข่ช็อกโกแลต ซึ่งเราไม่ใส่หรอก บอกเราจะไปกินคนเดียวจุ้ยล้อเล่น ตอนนี้เรามีไข่ช็อกโกแลต สองหรือสามวะ เท่าไหร่ ที่หมายเราอยู่ตรงนี้ นี่ไงที่หมายเรา อุ้ย มีไข่ช็อกโกแลตด้วย มีไข่ช็อกโกแลต อย่างนี้ต้องเก็บสิครับรออะไร อืมอ่า Bro Bro are you kidding me? Bro Bro I can't climb. Bro Bro เก็บไม่ได้ ไข่ช็อกโกแลตอยู่ตรงหน้าเก็บไม่ได้ มันต้องเก็บเลยสิ ปีนปีน มีเสียงมันดูน่ากลัวน่ากลัว เออดวงจันทร์สีเลือดขึ้น แต่ก็ยังเก็บไข่ช็อกโกแลตยังไม่ได้ ฉันต้องการจะเก็บไข่ช็อกโกแลต เราก็น่านั่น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  นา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  นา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  นั่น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  ถ่ายสักกี่นาทีดี ดื่มน้ำแป๊บ ดื่มน้ำแป๊บ ดื่มน้ำแป๊บแป๊บแป๊บเอ้า มุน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  มุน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  อาลู เอ๊ะโตเป็นวัยรุ่นแล้ว โตเป็นวัยรุ่นแล้ว วัยรุ่น อืม เดี๋ยวค่อยคลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าเดี๋ยวจะโตเป็นหนึ่งร้อยปี อันนี้คลิปแรกก่อน อืมแค่บาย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